อือหือ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะมันเหมือนกับชวนให้เราคิดเรื่องการบูชาในมุมที่ต่างออกไปนะคะ จากที่เราอาจจะคุ้นเคยกันว่าต้องเป็นเรื่องวัตถุหรือพิธีกรรมภายนอกอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในคลิปเนี่ยพูดถึงตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ คือชัดเจนมากว่า แม้ผู้ใดจะสักการะบูชาเราด้วยเครื่องบูชามากมายสูงค่าแค่ไหน ก็ไม่ชื่อว่าบูชาเราด้วยการบูชาอันยิ่ง
โห ฟังดูเหมือนหักมุมความคิดเดิมๆไปเลยนะครับ
เปลี่ยนน้ำหนักความสำคัญไปเลย คือพระองค์ไม่ได้ปฏิเสธเครื่องบูชานะคะ แต่ชี้ว่านั่นน่ะไม่ใช่ที่สุด สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการปฏิบัติค่ะ ดังที่ตรัสต่อว่า ผู้ใดปฏิบัติตามธรรมอันชอบยิ่งนี้ ผู้นั้นจึงชื่อว่าได้สักการะบูชาเราด้วยการบูชาอันประเสริฐแล้ว มันคือการบอกว่าการกระทำภายใน การฝึกฝนตนเองตามหลักคำสอนต่างหาก นี่แหละค่ะ คือการแสดงความเคารพสูงสุด
การปฏิบัติตามธรรม ตรงนี้ที่น่าสนใจมากครับ แล้วธรรมที่ว่านี่คืออะไรล่ะครับ แล้วในเมื่อพระองค์กำลังจะปรินิพพาน ใครจะเป็นคนชี้แนะแนวทางนี้ต่อไปครับ
นี่ก็เป็นอีกประเด็นสำคัญที่พระองค์ตรัสไว้ชัดเจนเลยค่ะ ท่านไม่ได้ปล่อยให้ผู้ตามเคว้งคว้างนะคะ ท่านเตรียมการไว้แล้ว โดยระบุว่า ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงและบัญญัติเอาไว้ จะเป็นศาสดาแทนเราต่อไป ธรรมในที่นี้ก็คือหลักความจริง หลักคำสอนต่างๆ ส่วนวินัยก็คือข้อปฏิบัติต่างๆ ที่ทรงวางไว้เป็นกรอบนะคะ
อ๋อ หมายความว่าตัวคำสอนกับหลักปฏิบัตินั่นแหละ คือครูหรือศาสดาแทนพระองค์ไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้ามองในภาพใหญ่ ๆ นะคะ นี่เหมือนกันเป็นกระจายอำนาจทางจิตวิญญาณครั้งสำคัญเลย คือแทนที่จะผูกติดกับตัวบุคคล หรือรอให้ใครมาบอก พระองค์กลับมอบหลักการที่เป็นสากล ให้เราเข้าถึงได้ ให้เป็นที่พึ่งแทน ดังที่ทรงย้ำว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงมีธรรมและวินัยเป็นที่พึ่งเถิด มันเป็นการให้อำนาจแก่ผู้ปฏิบัติเองเลยค่ะ ให้ใช้ปัญญาพิจารณา แล้วก็ยึดถือหลักการเป็นสำคัญ ไม่ใช่แค่ตัวบุคคลหรือพิธีกรรม
เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนเลย สรุปคือการที่เรามาเจาะลึกเนื้อหากันวันนี้ทำให้เห็นว่าหัวใจของการบูชาตามพุทธประสงค์จริง ๆ ในวาระสุดท้ายเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ของถวายหรือวัตถุภายนอกเลย แต่อยู่ที่การนำคำสอนหรือธรรมและวินัยนี่แหละ มาปฏิบัติในชีวิตจริง ซึ่งคำสอนเหล่านั้นเองก็กลายเป็นสิ่งที่นำทางแทนองค์ศาสดาไป
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมากนะคะ มันเหมือนเป็นการเชื้อเชิญให้เรามองลึกลงไปกว่าเปลือกนอก ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมในศาสนาไหนๆก็ตามนะคะ คือการเน้นไปที่ความเข้าใจ การเปลี่ยนแปลงภายในตัวเอง การนำหลักการมาใช้พัฒนาชีวิตจริง ๆ ค่ะ
อืม จริงด้วยครับ ก็น่าคิดต่อยอดไปอีกนะครับว่า ถ้าหลักธรรมคำสอนเนี่ยสามารถทำหน้าที่เป็นศาสดาหรือเป็นผู้นำทางได้จริง ๆ แนวคิดแบบนี้มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองการเรียนรู้ การปฏิบัติ หรือแม้แต่การค้นหาความหมายทางจิตวิญญาณในโลกยุคนี้ที่แบบ มีข้อมูล มีครู มีผู้รู้เต็มไปหมดเลย มันจะเปลี่ยนไปได้อย่างไรบ้างครับ อันนี้น่าคิดต่อจริง ๆ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา คุยกันเรื่องคำสอนที่ทรงพลังมากๆนะครับ เป็นพุทธโอวาทสุดท้าย หรือปัจฉิมโอวาทที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ก่อนจะปรินิพพาน เราได้ เนื้อหาหลักๆ มาจากข้อความสั้นๆนะครับ แต่สำคัญมากจากวิดีโอใน YouTube ชื่อปัจฉิมโอวาท #พุทธโอวาทก่อนปรินิพพาน เป้าหมายเราก็คืออยากจะลองมาทำความเข้าใจแก่นแท้ของคำสอนสุดท้ายนี้กันดูครับ คือ แม้จะดูเหมือนเป็นถ้อยคำง่าย ๆ นะครับ แต่ผมว่าความหมายมันลึกซึ้งแบบน่าทึ่งเลย เอาล่ะครับ ลองมาค่อยๆ ดูความหมายกันนะครับ ส่วนแรกที่ยกมาในคลิปนะครับคือ สิ่งทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ย่อมมีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา คือฟังทีแรกนี่อาจจะรู้สึก มันดูเหมือนมองโลกในแง่ร้ายนิดๆหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นความจริงที่แบบแทงใจดำเราเลย
รับความจริงพื้นฐานเลยค่ะ หรือที่เรียกว่าอนิจจังในทางพุทธศาสนา ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรม หรือ นามธรรม หรือแม้แต่ความคิดความรู้สึกเราเองเนี่ยล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป มันเป็นเหมือนกฎธรรมชาติสากลนะคะ การที่เราเข้าใจแล้วก็ยอมรับสิ่งนี้ได้เนี่ย ถือเป็นก้าวแรกเลยนะคะ ของการปล่อยวาง การปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นที่ไม่จำเป็นนะคะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้วครับ คือแทนที่จะมองว่ามันเป็นเรื่องเศร้าหรือเรื่องร้ายๆ ก็ให้มองว่ามันคือความเป็นจริงตามธรรมชาตินั่นเอง
ใช่ค่ะ
พอเข้าใจหลักการข้อนี้แล้ว โอวาทส่วนที่สองนี่ ผมว่าน่าสนใจมากเลยครับที่ท่านตรัสว่า พวกเจ้าทั้งหลายนั้นจงทำหน้าที่อันเป็นประโยชน์แก่ตน และคนอื่นให้สำเร็จบริบูรณ์ ด้วยความไม่ประมาทเถิด เอ๊ะ มันเหมือนกับว่า พอเรารู้ว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอน มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ก็ยิ่งต้อง ลงมือทำอย่างตั้งใจเหรอครับ ประมาณนั้นหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะคำว่าความไม่ประมาทหรืออัปปมาทะเนี่ยนะคะ ในที่นี้ความหมายมันลึกซึ้งกว่าแค่ไม่เผลอ ไม่เลินเล่อนะคะ แต่มันคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติรู้ตัวอยู่เสมอค่ะ คือตื่นตัวแล้วก็กระตือรือร้น พอเรารู้ว่าเวลาหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีจำกัดแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงได้ เราก็เลยควรจะใช้เวลาที่เรามีอยู่เนี่ยให้มันคุ้มค่าที่สุด แต่ไม่ใช่ใช้ด้วยความกลัวนะคะ แต่ใช้ด้วยความเข้าใจแล้วก็ความรับผิดชอบ
อืม
ครับ ความรับผิดชอบ
ค่ะ ถ้าเรามองในภาพกว้างขึ้นไปอีกนะคะ การดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทเนี่ย มันไม่ใช่แค่ระมัดระวังเฉยๆ แต่มันคือการสร้างคุณค่าอย่างแข็งขันเลย ทั้งประโยชน์ตนก็คือการฝึกฝนตนเอง พัฒนาปัญญา ขัดเกลาคุณธรรมต่างๆ แล้วก็ประโยชน์ผู้อื่นด้วย ก็คือการช่วยเหลือ การเกื้อกูลกัน การทำสิ่งดีๆ ให้สังคม สองอย่างนี้มันเชื่อมโยงกันมากๆเลยนะคะ คือการกระทำเพื่อคนอื่นเนี่ยมันก็เป็นการพัฒนาตัวเราเองรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน แล้วพอตัวเราดีขึ้น เราก็สามารถสร้างประโยชน์ให้คนอื่นได้มากขึ้นไปอีก มันเหมือนเป็นวงจรของการสร้างสรรค์นะคะท่ามกลางความไม่แน่นอนของโลก
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้ว มุมมองเปลี่ยนไปเลยนะครับเนี่ย คือมันไม่ใช่การยอมจำนนต่อความไม่เที่ยงเลย แต่กลับเป็นการใช้ความเข้าใจเรื่องความไม่เที่ยงเนี่ยแหละ มาเป็น พลังขับเคลื่อนให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมากขึ้น แล้วก็มีความรับผิดชอบด้วย ทั้งต่อตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง เหมือนเป็นการใช้เวลาให้มันดีที่สุดจริง ๆ นะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ สรุปก็คือการยอมรับความจริงเรื่องความเสื่อมสลายเนี่ย มันไม่ได้นำไปสู่ความเฉื่อยชานะคะ แต่ตรงกันข้ามเลย มันกระตุ้นให้เกิดความไม่ประมาท ก็คือการลงมือทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อสร้างประโยชน์ให้ได้สูงสุดเท่าที่เวลา แล้วก็โอกาสของเราจะอำนวย
และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ก็คือ การเข้าใจว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง มันดับไปได้เนี่ย มันไม่ใช่จุดจบ แต่กลับเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตอย่างตื่นรู้ มีเป้าหมาย แล้วก็ไม่ปล่อยเวลาให้มันเสียไปเปล่าๆกับการผัดวันประกันพรุ่งในเรื่องที่สำคัญๆนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจนะคะ ให้เราอาจจะกลับไปขบคิดต่อได้ว่า พอเราตระหนักถึงความจริงข้อนี้อย่างลึกซึ้งแล้วเนี่ย การใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทในบริบทของเราแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานความสัมพันธ์ หรือการดูแลตัวเอง ดูแลสังคมในยุคปัจจุบันเนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ แล้วการทำประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้มันบริบูรณ์ในวิถีของเราจริงๆเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อันนี้ก็อาจจะเป็นคำถามที่ทิ้งไว้นะคะ ให้เราลองนำไปสำรวจในชีวิตประจำวันของเราเองดูค่ะ